สวัสดีเช้าวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้สรุปแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 ค่ะ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม วันตัดสินมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย เอามาลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันมื้อนี้รวมเซียนนะคะ เพราะว่าจะแยกบ่ทันค่ะคุณผู้ชม และด้วยภารกิจเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านที่รอเบิ่งค่ะ มีเลขดับเลขอะไรที่คุณผู้ชมคอมเมนต์ขอมาเนาะค่ะ รวมเซียนรวมคลิปให้เลยนะคะคุณผู้ชม ขออภัยหลายๆ ค่ะ เบิ่งแล้วก็แคปๆ เอาเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้ลงเลยสรุปมื้อนี้ค่ะ สรุปให้รวมเซียนมีของลุงส่งค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ รัฐบาลไทยลุงส่งให้วิ่ง 6 กับ 3 บนล่างค่ะ 6 กับ 3 วิ่งเป็นตัววิ่งบนล่าง จับคู่ให้มีทั้งหมด 7 คู่ค่ะ 2 ตัว 7 คู่ 46 62 67 03 23 37 แล้วก็ 63 ค่ะ ลุงส่งเน้น 46 67 37 03 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 4 คู่ค่ะ 46 03 67 37 ตัวกันก็คือ 63 ค่ะคุณผู้ชม จริงๆ เพิ่นให้มา 6 คู่ คู่ที่ 7 เป็นตัวกัน 63 ค่ะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม 02 นะคะคุณผู้ชม ให้ 02 เพิ่นก็ให้เลขเด่นมา เลขเด่นของเพิ่น งวดนี้คือบ่ได้เห็นเลขเด่น จินตนาลืมเขียนบ่ค่ะคุณผู้ชม เลขเด่น เลขเด่นน่าจะมาได้ก็คือ สงสัยลืมเด้อนี่ เพิ่นให้มา 098 งวดที่ผ่านมาค่ะ สามตัวต้องมาค่ะ ก็เลยมา 0 ค่ะคุณผู้ชม มา 02 เพิ่นให้ 02 ผลออก 20 ล่างเนาะค่ะ อ่ะ มื้อนี้จะไปล่างไปบนก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม 46 03 62 23 67 37 กัน 63 ค่ะ สามตัวมีด้วยกันสามหางค่ะ 36 346 603 037 ค่ะ ค่ะ สำหรับ ID Line ของลุงทรงค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะทำบุญกับลุงส่งด้วยค่ะ เพิ่นมักไปเฮ็ดโรงทาน มักไปวัดไปถวายน้ำ ถวายทานค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากร่วมถวายทานกับลุงส่งที่เราไม่มีโอกาสไป แต่ว่าฝากลุงส่งไปก็ได้นะคะคุณผู้ชม ฝากบุญเพิ่นค่ะ เฮ็ดบุญร่วมกัน ID Line ของลุงส่งค่ะคุณผู้ชม 092 853 3765 ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ทำบุญนำกันค่ะคุณผู้ชม จะได้ต่อบุญเนาะค่ะ ต่อบุญต่อโชคกันค่ะ ค่ะ สูตรทำเงินของปู่ 07 ค่ะ คุณผู้ชม เลขในตารางนี้ค่ะ 5 6 7 0 1 2 เพิ่นจับคู่ให้มีนำกันเก้าคู่ แต่ว่าเพิ่นตัดออกสองคู่ค่ะ นอกนั้นไม่ตัด แต่ว่าเน้น 70 ค่ะ คุณผู้ชม ก็คือ 5 6 7 0 1 2 แล้วก็เป็นเลขวิ่ง 8 กับ 7 ค่ะ 8 กับ 7 เพิ่นว่า 7 น่าจะมาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเลยเน้นให้ 72 ค่ะ 72 วงกลมให้เลย ตัวรอง 72 ก็คือ 70 นะคะ มื้อนี้ถ้า 0 มาก็มี 50 60 70 เพิ่นเน้น 70 ค่ะ 7 น่าจะมา ของลุงส่งเน้น 03 เด้อค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้า 20 ค่ะ แล้วก็มี 51 61 71 52 62 72 วงกลมให้ 72 เป็นตัวเน้นๆ ค่ะ ตัววงกลมคือตัวเน้นเลย ตัวตัดออกก็คือ 51 52 เพราะว่า 51 ไม่น่าจะมา 52 มาแล้ว แต่กะบ่แน่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวรวมเซียนให้หมดเลยเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ต้อย อันนี้ลงไปแล้วเนี่ย ของหนุ่มภูพานก็ลงไปแล้วค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ แนวทางเลขดับก็ลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม สูตรทำเงินของปู่ก็ลงไปแล้ว ขาดอันเดียวเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขาด ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก ลงบ่ทันค่ะ ย้านคุณผู้ชมเห็นบ่ทัน จินตนาบ่มีเวลาที่ลงทันเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ ค่ะ สำหรับ FC ผู้ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คือแนวทางที่ได้มาทั้งหมดนะคะ เตรียมไว้แล้ว แต่ว่าลงช้าให้นิดนึงก็ขออภัยค่ะ ที่คุณผู้ชมได้คอมเมนต์มาตามเนาะค่ะว่า คือบ่ลงเลขนะคะ จะลงไหมสินะคะ คุณผู้ชม บางทีตอบไปนะคะ คุณผู้ชมติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 0849520230 นะคะ จะได้อ่านเห็นท่าน จะได้รู้ท่านเนาะค่ะ คุณผู้ชม บางทีคอมเมนต์ก็ไม่ได้เข้าไปอ่าน ขออภัยหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชม เอา วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี มีตังค์ใช้นะคะ รับทรัพย์รับโชคทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตในมื้อนี้นะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ